แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ ขอคนละ1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกแล้ว ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ล่าสุดเวลาประมาณ 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยเตือนนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยจะมีลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังพัดปกคลุมภาคใต้นะครับ ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีฝนตกหนักในระยะนี้ พยากรณ์อากาศ 6 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือในวันนี้มีฝน 70% ของพื้นที่ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน กำแพงเพชร ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกนะครับ จะมีลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกรวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้ฝน 70% ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี บริเวณที่มีฝนตกจะมีลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกนะครับ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางฝน 70% ของพื้นที่นะครับ บริเวณที่มีฝน บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี บริเวณที่มีฝนนะครับ จะมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมใต้ ภาคตะวันออก มีฝนตกฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนนะครับ จะมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ในบางพื้นที่จะมีฝนตกหนัก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWFwindy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยนะครับเราจะเห็นได้ว่าในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 8 นาฬิกากลุ่มฝนนะครับเป็นลักษณะของกลุ่มฝนปานกลางจะเน้นบริเวณอีสานตอนบน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณประเทศกัมพูชานะครับ ฝนจะเน้นเลยเวียงจันทร์อุดรธานีบ้านธาตุขอนแก่นโพชัยหล่มสัก เลยพิษณุโลกปัวเทศบาลเมืองน่านวิเชียรบุรีสระโบสถ์วงเวียนสระแก้วปากช่องพระนครศรีอยุธยาสระบุรี ปราจีนบุรีนครนายกบ้านหนองไฮพนมสารคามหนองว่าสระแก้วพนัสนิคมชลบุรีคลองตะเกราหนองใหญ่พัทยาปลวกแดงชุมแสงสัตหีบระยองแกลงนะครับบริเวณนี้จะเป็นลักษณะของฝนปานกลางนะครับ ส่วนอีสานตอนล่างนะครับกันทะลักขุขันธ์สุรินทร์โนนดินแดงนะครับบริเวณนี้ ส่วนบริเวณอื่นก็มีฝนนะครับแต่จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยและจะมีเมฆมากต่อไปนะครับ 10 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ก็ยังจะให้มีฝนนะครับแต่กลุ่มฝนปานกลางจะขึ้นมาที่บริเวณภาคเหนือนะครับ ตั้งแต่ท่าขี้เหล็ก เชียงรายบ้านแม่อายหลวงชัยปราการพานเชียงคำพะเยาเชียงใหม่งาวเทศบาลเมืองน่าน2ลำปางแพร่วังชิ้นอุตรดิตถ์บ้านสวนบ้านนาตาโพสวรรคโลกตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรนครไทยหล่มสักพิจิตรเพชรบูรณ์ชุมแพขอนแก่นกาฬสินธุ์บ้านดงสวรรค์บ้านนาคำอุดรธานีสร้างคอมเวียงจันทร์น้ำโสมนะครับบริเวณนี้จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีพัทยาระยองแกลงจันทบุรีนะครับบริเวณนี้นะครับต่อไปนะครับ 11 นาฬิกาฝนเพิ่มมากขึ้นกลุ่มฝนนะครับจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่างนะครับบริเวณจังหวัด อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ขุขันธ์ กันทรลักษ์ เดชอุดม โนนดินแดง ตาพระยา ฉะเชิงเทรา พัทยา ระยอง แกลง สอยดาว จันทบุรี ตราด ทองผาภูมิ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ แม่สอด อมก๋อย ขุนยวม เชียงใหม่ เชียงราย ปัวนะครับ บริเวณนี้นะครับ รวมถึงบริเวณเวียงจันทน์ด้วยนะครับ เวียงจันทน์นะครับ จะเป็นบริเวณพื้นที่สีแดงนะครับ ระวังฝนตกหนัก รวมถึงนะครับ บริเวณอำเภอภูสิงห์ และบริเวณประเทศกัมพูชา ระยองนะครับ บริเวณนี้ ต่อไป 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ จะให้มีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงบริเวณจังหวัดสุรินทร์บางพื้นที่นะครับ เป็นบริเวณพื้นที่สีแดงเลยนะครับในวันนี้ ส่วนบริเวณฝนปานกลางนะครับ จะเน้นเวียงจันทน์ เชียงราย เชียงใหม่ งาว ปัว อุตรดิตถ์ วิเชียรบุรี นครสวรรค์ แม่สอด อุ้มผาง ทองผาภูมิ พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี คลองตะเกรานะครับ จันทบุรี บริเวณนี้นะครับ และสุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่านะครับ ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเทียบเคียงโหมดพายุสายฟ้า โดยนะครับในวันนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับ กลุ่มฝนเป็นลักษณะของกลุ่มฝนนะครับ บริเวณพื้นที่สีแดง จะเน้นบริเวณร้อยเอ็ด โพนทอง เสลภูมิ ทรายมูล บ้านกกกุงนะครับ รวมถึงปากเซแล้วนะครับ อำนาจเจริญ พระตะบอง ก็ขอให้เตรียมรับมือกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับ เชียงราย 23.2 มิลลิเมตร ท่าขี้เหล็ก 14.2 มิลลิเมตร ขุนยวม 15 มิลลิเมตร เชียงใหม่ 20 มิลลิเมตร งาว 34.7 มิลลิเมตร ปัว 27.9 มิลลิเมตร ชัยบุรี 26.3 มิลลิเมตร อมก๋อย 16.9 มิลลิเมตร ตองอู 12.4 มิลลิเมตร ยางกุง 16 มิลลิเมตร อุตรดิตถ์ 24.6 มิลลิเมตร เลย 27.5 มิลลิเมตร อุดรธานี 27.2 มิลลิเมตร เวียงจันทน์เป็นฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ 52.1 มิลลิเมตร บ้านธาตุ 26.9 มิลลิเมตร ท่าแขก 6.7 มิลลิเมตร มุกดาหาร 9.2 มิลลิเมตร โพชัย 29.6 มิลลิเมตร ขอนแก่น 30.4 มิลลิเมตร หล่มสัก 19.6 มิลลิเมตร พิษณุโลก 42.9 มิลลิเมตร อุ้มผาง 51.3 มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนตกหนักรวมถึงแม่สอด 54.1 มิลลิเมตร นครสวรรค์ 19.6 มิลลิเมตร ทองผาภูมิ 12.5 มิลลิเมตร วิเชียรบุรี 28.5 มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา 16.1 มิลลิเมตร สวนผึ้ง 11.2 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 12.9 มิลลิเมตร นครราชสีมา 18.7 มิลลิเมตร สระแก้ว 20.6 มิลลิเมตร สุรินทร์ 16.6 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 13 มิลลิเมตร ศรีสะเกษ 26.9 มิลลิเมตร สระแก้ว 20.8 มิลลิเมตร ระยอง 29 มิลลิเมตร จันทบุรี 18.5 มิลลิเมตร ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ จะมีลักษณะของฝนกระจายนะครับ แต่ยังเป็นฝนเล็กน้อย ในวันนี้กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ และในวันนี้นะครับ ฝนเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบนก็ขอให้เตรียมรับมือกันด้วยนะครับ ประชาชนนะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกและใต้นะครับ ฝนเพิ่มนะครับในวันนี้ฟันธง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ